สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญนะครับ จำปีเจริญพรนะครับ หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณี สวยมากนะครับ เป็นเหรียญจำปีรุ่นแรก ฉนวนเก้าพิธี เอ้ย ฉนวนสิบสองพิธีนะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อเงิน หายากนะครับผม นะครับ หมายเลขหนึ่งเก้าสามหนึ่ง สวยนะครับ รุ่นนี้สิบสองพิธี นะครับ ในกล่องเดิมๆ คนเล่นกันเยอะ แต่ว่าปริมาณพระ วัดออกน้อยนะครับ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของจำนวนลูกศิษย์ นะครับ ราคาก็เลยขึ้นไปไกล นะครับ เงินผิวกระจกนะครับผม ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ